แก๋งผักขี้เหล็ก นี่ใส่กระดูกหมู
แม่เด็ดใบอ่อนผักขี้เหล็กตี้ลวกแล้ว แล้วก็เอามาแจ้น้ำเปล่าแหมรอบหื้อขมน้อยลง ตั้งหม้อใส่น้ำกกดูกหมู น้ำเดือด กำใส่ลงไปในหม้อเลย
แก๋งผักขี้เหล็กใส่กระดูกหมู กระดูกหมู มีจิ๊นนักก่อ
มีนักอยู่ นัก
ใส่พริกแก๋งลงไป ซอยมะเขือส้มน้อยผ่าเกิ่ง พร้อมกับป๋าทูเกียมควักไส้ขี้ขมออกหื้อหมด ใส่ลงไปในหม้อในน้ำเดือดครับ
ใส่มะเขือส้มน้อยเพื่อหื้อมัน
มันหัดขม
หัดขม
บีบยอดผักขี้เหล็กแจ้น้ำ กั้นน้ำขมออกหื้อนักตี้สุด สุดแฮงเกิดเลยเน่อ
<laughs> ผักขี้เหล็กตี้เฮาบีบน้ำออกเนี่ยใส่ไป
แก๋งแบบเมือง ตี้ไหนแก๋งจาใดคอมเมนต์ใต้คลิปมาเน่อ ปรุงรสผงนัว น้ำป๋าฮ้าปรุงรส ลำๆ นะครับ
วันนี้รสชาติมั่นใจ๋กี่เปอร์เซ็นต์
10 เปอร์เซ็นต์เนี่ยเนาะ
หื้อคะแนนความลำเต็ม 10 แหมแล้ว <laughs> แก๋งหม้อนี่เหมือนแก๋งจ้อผักกาด จี่พริกแห้ง อุ่ยลงไป
แก๋งผักขี้เหล็ก แก๋งแบบเมืองๆ นะครับผม วันนี้เฮาจิ้มในหม้อเลยดีกว่า เพราะว่าสุกแล้วนะครับผม นี่ จิ้มน้ำก่อน ขมเหมาะหน่อย เหมาะ บอกได้คำเดียวว่าลำครับ สุกแล้ว ปลดเลยดีกว่า
ยอดผักขี้เหล็กประโยชน์เพียบ จ้วยหื้อเสริมสร้างกระดูกและฟันหื้อแข็งแรง และก็จ้วยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ฮู้จาอี้ ไปกาดซื้อมาแก๋งเน่อ